สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพนะตอนนี้ถ้าเรามาดูในโซเชียลเนี่ยมันจะมีกองเชียร์ นะครับส่วนหนึ่งเป็นด้อมส้มอีกส่วนหนึ่งก็ฝ่ายตรงข้ามกับด้อมส้มก็เชียร์พวก นะคณะรัฐประหารหรือฝ่ายที่เป็นอนุรักษ์นิยม ฝ่ายอนุรักษ์นิยมบางคนนี่ก็จะเชียร์ว่าก็จะ โฆษณาชวนเชื่อว่าถ้าพิธาเป็นนายกก้าวไกลเป็นรัฐบาล ประเทศไทยจะเปลี่ยนไปในลักษณะจะมีการนองเลือด จะตกเป็นเมืองขึ้นของอเมริกาฐานทัพอเมริกาจะมาอยู่ในประเทศไทย และ ประเทศไทยนั้นอาจจะต้องสิ้นชาติ นะก็คือลักษณะของการขายความกลัวว่า ให้พี่น้องประชาชนเกิดความกลัวว่าถ้าพิธาเป็นนายกและประเทศเราเนี่ยจะล่มจมนะสิ้นชาติ ในขณะที่ฝ่าย ก้าวไกลหรือคุณพิธาเนี่ยก็พยายาม โฆษณาประชาสัมพันธ์หรือชวนเชื่อให้เห็นว่าถ้าพรรคก้าวไกลเข้ามาเป็นรัฐบาล พิธาเป็นนายก ประชาชนจะมีความหวังเช่นทำลายทุนผูกขาด นะกระบวนการยุติธรรมจะโปร่งใสตรวจสอบได้มีมาตรฐานเดียวกันจะไม่มีการใช้ นะกฎหมายมารังแกประชาชน 3. ค่าครองชีพค่าไฟฟ้าค่าน้ำมันจะต้องถูกลงนะครับ นะแล้วก็ 4. นะครับนะการแก้ไขรัฐธรรมนูญและแก้กฎหมายบางมาตราเพื่อไม่ให้ ฝ่ายการเมืองที่มีความเห็นต่างเอาไปใช้ประโยชน์ ในการดำเนินคดีกลั่นแกล้งคนที่เห็นต่าง พี่น้องประชาชนที่เคารพครับในฐานะผมก็เป็นคนไทยคนหนึ่ง นะครับก็อยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่า นะประเทศไทยต้องการความเปลี่ยนแปลงและต้องการและมีความหวังว่ารัฐบาลใหม่โดยเฉพาะรัฐบาลก้าวไกลเพื่อไทยนั้นจะสามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประเทศ ทำให้ประเทศเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงและมีการพัฒนา นะไปมากขึ้น และมีการแก้กฎหมายที่เป็นอุปสรรคในการพัฒนาประเทศหรือกฎหมายที่ สนับสนุนทุนผูกขาดพี่น้องประชาชนตัวเล็กตัวน้อย SME จะได้ลืมตาอ้าปากได้เพราะฉะนั้น เราต้องการความหวัง นะเราไม่ต้องการความกลัวเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัว คำโฆษณาชวนเชื่อหรือการข่มขู่ของนะคนที่มีความเห็นแตกต่างจากฝ่ายเสรี ประชาธิปไตยเชื่อผมนะครับ นะ ประเทศชาติเจริญแน่ถ้านำฝ่ายค้านไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยหรือก้าวไกลเนี่ยมาเป็นรัฐบาลผมเชื่อเลยประเทศชาติเจริญแน่ครับถ้าคิดว่าสิ่งที่ผมพูดดีมีประโยชน์ช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ